ขวยแรก นี่ค่ะ ฮูตันนะคะนะ ถ้าฮูตันเนี่ยคือเราขุดได้เนาะค่ะเนาะ ถ้ารูมันเปิด อย่าขุดค่ะ มันจะมีพวกสรพิษเนาะค่ะเนาะ หรือว่าแมลงที่มีพิษเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาขุดกันนะคะบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้น้องมิวเพิ่นลงครัวเองนะคะบัดนี้ เฮ็ดเมนูอิหยังเนาะน่ะเนาะ เป็นตาแซ่บแต่เนาะ เห็นแต่กลางเนี่ยนะ เมนูอิหยังมาเบิ่งก่อนค่ะ โอ้ เมนูอะไรนะเนี่ย
ผักบุ้งชุบแป้งทอด
เป็นตาแซ่บแต่เฮ็ดกรอบๆ อะนะ
กรอบๆ แซ่บดี
น้องมิวค่ะ เพิ่นอยากกินค่ะ เพิ่นเอาผักบุ้งมาซุบเนาะค่ะเนาะ แป้งทอดเนาะค่ะเนาะ มันกรอบดี เพิ่นบอกว่ามันแซ่บ มันสิถ่ายตัวนะคะเนาะ ผักบุ้งเนาะ ของมักน้องมิวนะคะ มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ถ้ามีน้ำจิ้ม อาลีมักกินน้ำจิ้มไก่อะค่ะ บ้านๆ น่ะ ถ้าจิ้มนะ อาลีมักแบบนั้น มีข้าวโพดพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง น้องมิวเพิ่นบ่ทอดใส่ไข่เด้อค่ะ อันนี้ค่ะ แม่พรเพิ่นเอาข้าวโพดมาให้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดว่าสิต้มเนาะค่ะเนาะ แกปลูกข้าวโพดค่ะ ปลูกข้าวโพดส่งให้โรงงานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาข้าวโพดมาให้กินกับข้าวโพด ประมาณถุงหนึ่งเนาะค่ะนี่ อาลีคิดว่าสิต้มบ่คะ หรือว่าสินึ่งเอาก็บ่รู้ มีน้ำจิ้มไหมเนี่ย มีน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มไม่มี กินเปล่าๆ ก็อร่อย ปรุงแล้ว
เอาจานมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มันเป็นจั่งใด๋ล่ะ เบิ่งสีสันแหน่ในจานน่ะ เบิ่งสีสันแหน่ อาลีมักกินกับตำบักหุ่งค่ะ อาลีก็บ่เคยกินดอกนั่นนะ เพิ่งสิมาเห็นนี่แหละค่ะ <laughs> เพิ่งสิมาเห็น เพิ่งสิมาเห็นน้องมิวเพิ่น
แซ่บแซ่บ
<laughs> เอามาซุบใส่แป้งทอดนี่แหละค่ะ เพิ่งมาเห็น คลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เมนูแปลกๆ แต่ก็อร่อยนะคะเนาะ เมนูเสร็จแล้วค่ะ ตำหมากแตงค่ะ อาลีปลูก ตำหมากแตงอาลีที่ปลูกอะที่ เดี๋ยวอาลีใส่เบิ่งคลิปต้นมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ปลาค่ะ ซุปแป้งเด้ค่ะ ของน้องมิวเนาะค่ะ น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ ซุปแป้งทอดผักบุ้งเพิ่นค่ะ ไอเดียมาแต่ไสก็บ่รู้เด้อค่ะนี่ กรอบคักกรอบแน่โพด คักอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เหย้านำอาลีเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเฮามีหมากหลายหนึ่ง คักอยู่เด้ค่ะ ตำหมากแตง น้ำดำเอ้ย นัวๆ คักนัวเนี่ย มาค่ะบัดนี้ บ่เว้าพร่ำเพรื่อค่ะ ยาวค่ะบัดนี้พี่น้อง